เช็ดกระตุกพี่น้อง อืม กำลังสิห่อข้าวต้ม เห็นบ่ข้าวผัดแล้วล่ะ ห่อข้าวต้มใส่ กล้วย นี่ห่อได้เรียบร้อย นี่ใบตองก็ได้ เจียมาเช็ดก่อนมันเปียก ข้าวต้มผัด คือว่าเห็นกล้วยหน่วยงามก็เลยเฮ็ด เบิ่งดูหน่วยกล้วยพี่น้อง กล้วยน้ำว้า สิบเอ็ดดอนซื้อ เช็ดแต่ตองก่อน มีน้ำ ออกมาจากตู้เย็น กระต้มผัดไปกินแบบไปหันไปนี่จังยาย เพราะมันยังดอก ใบตองก็ตัดเรียบร้อยมา จีกเรียบร้อยมา ตะกี้ใบตองดิบๆได้พี่น้อง ซื้อมาค่ะใบตองดิบๆ สิห่อให้พี่น้องเบิ่งก่อน มากินข้าวต้มเด้อ เออ เฮ็ดข้าวต้มได้มื้อนี้นะ อาจารย์มากก็ จานประห้อง ใส่ใส่ใส่กล้วย จักสิห่อเป็นหรือบ่เฮิงเด้อบ่ได้ห่อนั่นก็ได้ สิบ่ห่อมัดใหญ่ดอก ห่อไว้กินเองมันหยังดอก ใส่น้ำอะไรใบเตยสดๆเด้อพี่น้อง มีใบเตยสด มีใบเตยสดๆซื้อมาแต่อินเดียนาเพิ่นใบเตยกัน กระเด็ดขายกระดุบทึนเด้อพี่น้องเอ้ย จะเฮ็ดกินเองอันนี้นะข้าวต้ม ห่องามๆ ไปตองน้อยก็ห่อน้อยไปตองใหญ่ก็ห่อใหญ่ บ่ได้แม่นว่าห่อเสมอกันดอก เขาบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดกินเอง สิได้ได้ปานใดก็ยังบ่ เฮ็ดตามใบตองใบตองมันช่วง ขาดมันสั้น บ่ได้ห่อคำห่อขายห่อกินพี่น้อง บ่ได้แม่นเฮ็ดขากเม็ดขายดอก บ่งามปานใดก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ห่อกินเองนี่ ตุปุตะเปาะเลย วิดาเฮาไปหันไปนี่นะ มันบ่อยาก ซื้อเขาไปซื้อข้าวต้มไปก็ได้ มักไปตึกเบ็ดก็ต้องซื้อข้าวต้มจังซี่ล่ะ ห่อน้อยกับเปลืองใบตอง ตองแพงได้พี่น้อง หกดอลลาร์โคนหนึ่ง ตายไปใส่หันเอา อ๋ออันใหญ่ก็ดันนั้นจังบาอัน ที่วิทันน้อยหนึ่ง วิดาวให้หมกกินหมกก็จะได้รู้ว่าเออเฮ็ดงามเนาะ <laughs> เอาเทื่อหมูย่อง แต่กันนั้นนั้นห่อตักบาตรตักพกกับพวกใหญ่อยู่ เด้ ตองใหญ่ก็เฮ็ดอันใหญ่ ตองน้อยก็เฮ็ดอันน้อยพี่น้อง ใส่ใบเตยได้นี่บ่แม่นว่าหยังได้นี่ห่อใส่ใบน้ำใบเตยพร้อมหอมหอมเวลากินมันสิได้หอมใบเตยพี่น้องห่อใหญ่ๆเฮ็ดห่อใหญ่มันจึงกินอิ่มวันเป็นห่อหนึ่งแล้วก็บ่เปลืองใบตองเฮ็ดห่อได้น้อยหลายเปลืองใบตองเห็นบ่พี่น้องใบตองน้อยก็เฮ็ดน้อยอืมตองใหญ่ก็เฮ็ดใหญ่เฮ็ดตามใบตองนะพี่น้องเอ้ยผู้ลางคนก็จะเฮ็ดน้อยๆก็งามอยู่แต่ว่าใบตองหันมันนั่นใบตองน้อยเขาก็เฮ็ดน้อยเฮ็ดตักบาตรเฮ็ดน้อยๆแต่ผู้ขาเฮ็ดกินได้ซะเฮ็ดบักใหญ่งามบ่พี่น้องห่อใหญ่เพื่อมันนั่นนั่นข้าวก็ขัวอย่างดีพี่น้องเราบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดดอกตอนขัวนะขัวใส่เจอันนั้นกะทิดีๆกล้วยเห็นหน่วยมันงามก็ได้มาเฮ็ดน้ำใบเตยก็เฮ็ดไว้แต่หลายทิศจ้ะว่าสิไปเฮ็ดขนมจกก็เลยมาเห็นกล้วยก็เลยมาเฮ็ดห่อข้าวต้มซะก็บ่เบิดดอกก็ยังอยู่ปั้นไว้ตั้งแต่เอามาใหม่ๆตองสั่นตัวนี้อีกสั่นน้อยหนึ่งใบตองก็ได้ตองก็อยากสั่นก็ยังพอดีละ น้อยๆยาวๆ ขายนี่อันหนึ่งสามดอลพุ่นเด้มันขายนี่บ่ได้สามดอลขายบ่ได้เลยนี่ ไปตองอันข้าวต้มห่อมักใหญ่บัดนี้นะ ไปตองก็ตัดไว้เรียบร้อยไว้มุกนั้นมุกนี้ ไปจีกไว้คักแน่ ควรพี่น้องก็ค่อยจะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดข้าวต้มนี่ก็ได้ เฮ็ดเป็น แม่นว่าเอ้ยอยู่ต่างประเทศเฮ็ดบ่เป็นบ่บ่เป็น แต่ว่างามเด้อขี้ได้นั่นพี่น้องต้องตีมาเด้อพี่น้องมีนมาเด้องามบ่ งามบ่ขี้ได้ตีตีมาโลดบ่ว่ากัน แต่ว่า ข้าวต้มนี่ห่อใหญ่แม่นผู้ขานี่มักเฮ็ดห่อใหญ่ ห่อน้อยมัน เอาไปกินห่อนึงมันก็บ่อิ่ม ต้องเอาไปเป็นอิ่มโลด พิถีพิถันนิดน้อยหนึ่ง อืม ดูงามๆมันเก่งๆ ดูมันเก่งๆเด้อพี่น้องเด้อมันจะงาม จังละเอียดละออเฮ็ดพอกินได้เฮ็ดได้ บ่ถึงว่าเขาว่างามเนาะ ก็ได้มาเฮ็ดได้แน่ก็โอเคแล้วพี่น้อง เฮ็ดน้อยหลายก็บ่บ่คักเนี่ย งามบ่ เฮ็ดพอได้กินได้เข้าวัดเข้าวาได้บ่ บ่พอแล้วบ่ถึงว่าว่างามดอกบ่งามก็เฮ็ดพอเฮ็ดเป็น เคยเฮ็ดตักบาตรญาติพวกนำกันอยู่ โอ้บ่ได้ก็หลายได้เติบแล้วเนาะพี่น้อง ได้เติบแล้วเว้ย ข้าวต้มไปกิน เห็นกล้วยงามก็อยากเฮ็ด คนก็จะเฮ็ดน้อยๆ ก็ดีคือกันน้อยๆก็ดีมันหักเปลืองใบตอง นี่ใบตองใหญ่อยู่ก็เฮ็ดน้อยก็บ่เฮ็ดดอก ตองบักใหญ่ สุกเด้อเด้อพี่น้องเขาบ่แม่นบ่สุกเด้อ สุกพอปาน ปานกลาง สุกแท้ก็บ่แม่น สุกหลายมันก็หนึ่งมันบ่เป็นเม็ดต้องให้มันสุกปานกลาง จังซี่แหล้ว นี่ก็ต้มกันนะ งามอีหลีก็บ่งามคือเพิ่นเฮ็ดขายดอกแต่เฮ็ดกินนี่ก็อย่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดพอส่ำเรากิน เฮ็ดงามๆคือเขาเจ้าก็บ่เป็นดอก เฮ็ดพอกินได้ เข้าวัดเข้าวาได้พอละ ตักบาตรหยาดพกตัวขี้ร้ายตัวงามมันก็ยากนะพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง นี่ก็สิห่อข้าวต้มมันแดดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ข้าวต้มมันก็จะได้ได้ห่ออยู่ ผัวเพิ่นจะเฮ็ด ข้าวต้มอันนั้น ข้าวต้มอันกล้วยอัน ข้าวต้มโคม <laughs> อันนั้นบ่มัก นี่เพิ่นบ่มักข้าวต้มโคม มักอยู่แต่ว่าเพิ่นก็กินก็ใส่อัน บักขูดบักพร้าวอิหยังใส่เนาะพี่น้องเนาะก็แซ่บอยู่คือพ่อเฒ่า แม่ตู้เพิ่นเฮ็ดตะกี้ แม่เพิ่นเฮ็ดในเรือนเฮ็ดเป็นแต่ข้าวต้ม โคมมันน่ะ โคมบักใหญ่ๆ โคมข้าวต้มเพิ่นบักใหญ่ๆเลย เฮ็ดสองอันติดกัน เฮ็ดแต่ก็พากันเชื่องกันได้พี่น้องแต่ยังน้อย <laughs> บ่บ่สิว่านั่นเชื่องข้าวต้มโคมมันจนบูด <laughs> ไปเชื่องนั่นกระท้องิ้ว <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้ยน้องตะกี้เชื่องกันได้เอาต้มสุกแล้วก็เชื่องกันผู้ละโคมสองโคม เชื่องกันนักเตือเพื่อสิห่อข้าวสากนะยามห่อข้าวสากห่อข้าวประดับดิน เชื่องข้าวต้มโคมกัน <laughs> เชื่องไว้กินโดน บัดนั้นผัดดื่มกินผัดจนเน่า <laughs> บูด พากันหัวมากินตอนนั้นนึงถึงเนี่ยคือทุกมื้อไปเอามากิน มันเน่าเลยเด้มันบูดเลยเด้ แม่ก็ว่าอ้ายจะมันย้านบ่อิ่มมันสั่นเสื่องบ่แม่น จะตายเด็กน้อยเนาะสิบปีห้าปีนี่เนาะพี่น้อง ก็โคมมันเชื่องไว้แล้วก็ต้มโคมพ่อแม่มาเฮ็ดบ่แม่นน้อยได้ห่อหนึ่งก็ได้ปักใหญ่เลย หักเสื่องจักเสื่องเฮ็ดหยังจักเสื่องผู้ใดในเฮือนก็บ่ได้มีไผ หักเสื่องกัน โอเคพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดจุกุทุกคนเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้อง ติดตามเบิ่งคลิปปลาเนี่ยเด้อก้อยปลาแล้วก็ตกปลามามื้อนี้ก็หลายๆเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็เฮ็ดข้าวต้มโอเค บอกให้พี่น้องฮู้ซื่อๆดอกบาย